ปราสาท สวัสดีครับ สถานที่ทำการแสดงครับ ไปหาเลาะสำรวจสาดกันครับ ต้องมีชื่อเจ๋งๆ เจ๋งๆ จองแล้วเหรอจ้า ต้องมีเมียน้อย อันกำนันเมียน้อย อบต. ล่ะ บ้านอะไร ยายนานายาวออกมา ป๊าด ยายนานายาว นี่มาคือหลายผืนนะ เราเบิ่งสาดครับ ครูบีช่างภาพอย่ามาแต่ง เนาะ อันนี้เลิศ อันนี้เลิศ อันนี้ได้ อันนี้เจ้าภาพ อันนี้เจ้าภาพ งานเจ้าภาพนะครับ งานน่าจะบุญแจกข้าว เบิ่งนั่นน่ะ อย่ามาแต่ง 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 แรงแต่ง
ดีบ่
<laughs> บ่มีเมียน้อย กำนันเมียน้อย อบต. เนาะ มื้อนั้นงงไปบ่ทันแล้วก็ว่าเมียน้อย สวัสดีค่ะ คุณครูสิริพรก็มา คุณครู เดี๋ยวอันนี้อ่านมาจากไหนนี่ อันนี้อ่านมาจากไหนจ้ะ นะครับ ขอพอใช้ขอนแก่น <laughs> น้ำก็บ่ไหลครับ <laughs> มันอันใช้น้ำหลายบ่ครับ ก็เลยบ่ไหลครับ ร้านค้านะครับ เราเจอใคร
จะไปไหน
เจอซุปตาร์นะครับ
จะไปไหน
มาหาเลาะแนวหาแนวกิน มาหาเลาะเบิ่งสาดคน กำลังแน่กำลังว่าสิไปจ๊ะเอ๋ มา